รถได้กี่ร้อยชั่วโมง กี่ร้อยชั่วโมงหรอกรถ ธรรมดาไปทำงานได้กี่ร้อย
โอ้ โอ้ไหวแต่ว่า แป๊บเดียวเต็มเลยป๋า <laughs> แป๊บเดียวเต็มเลย <laughs> โอ้ โอ้โห แล้วไหวด้วยอ่ะ เรียบร้อยเต็ม ไป โอ้ยังไวเลยอ่ะ
เขาตักแล้วเหรอ
<laughs> โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องศรีบุญเรืองเครื่องจักร พบกับผมนะครับช่างบีศรีบุญเรืองกับภารกิจตามติดชีวิตเครื่องจักร วันนี้มีโอกาส ได้มายนโฉม เจ้าสามสองสามนะครับ ทีมแท็กทีมกับทีมเสียโต้งนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ากี่ตักเมื่อกี้ไม่ได้นับ หนึ่ง สอง กี่ตักเอา ประมาณสี่วะ สาม <laughs> สี่ โอ้ได้ห้าอยู่ได้ห้าอยู่ ห้าตักนะครับ เขี่ยพร้อมเรียบร้อย ไป <laughs> เสริมคอกเสริมคอก ไปแล้วครับเสียโต้ง เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขึ้นลุยต่อ แม่สรีระสวยงามนะครับสามสองสาม จี ซี น่าจะเป็นคันแรกของเขต ชนแดนนะครับของเสียต้อม เดี๋ยววันนี้นำมาขุดให้กับทีมงานเสียโต้งเพื่อที่จะ ทำเส้นทางในเขตวังโป่งนะครับ โอ้โห บงกีนี่ใหญ่มากนะครับ กำลังในการขุดก็ สุดยอด ตักเข้าไปไม่มีสะทกสะท้านเลยนะครับ ซึ่งทางตระกูลแคทก็ได้ขึ้นชื่อว่า นักขุดจอมพลังอยู่แล้วนะครับ ทีแรกก็จะเป็นรถเสียโต้งนะครับมาทำการขุดแต่บังเอิญว่า ตัวเดินพังนะครับรถเสียโต้ง ทำการซ่อมอยู่ ห้าบุงกีนะครับเต็มลำเลยนะครับ ของเสียโต้งก็จุได้เอาเรื่องอยู่นะครับที่แรกก็กะว่าประมาณ สามสี่ บุงกี นี่บงกีนึงก็ประมาณคิวกว่านะครับ แม่จัดว่าสวยงามเลย ไม่แก้กองเลยนะครับ สนนราคาที่สี่ล้านกว่า ทีแรกว่าจะออก ดี ทู นะครับ เปลี่ยนใจรู้สึกราคาจะหนีกันอยู่ไม่กี่แสน ไวนะครับไวมาก ดูจากมุมไกลนะครับ ค่าตัวในการทำงานก็น่าจะชั่วโมงละ สองพัน ขึ้นนะครับ เพราะว่า สามสองศูนย์ ดี ทู หรือ สามสองศูนย์ ดี ก็ จะทำกันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ก็จะ เร็วกว่า วงกีใหญ่กว่า ก็น่าจะ สองพัน ขึ้นครับ มาครับพาชมบั้นท้ายนะครับ สวยๆ งามๆ ของเจ้า สามสองสาม จี ซี กับ ระบบเสียงและ ความไพเราะของการทำงานนะครับ เร็วมากครับยอมรับว่าเร็ว เร็วแรงเต็มไว ก็คุ้มค่าในระดับราคาที่ ตั้งไว้นะครับ สวยงามครับ ด้านหลัง แป๊บเดียวเต็ม ห้าบุงกี ไปครับจะไปดูด้านหน้ากัน เห็นเขาบอกว่าเป็นการผสมผสานนะครับระหว่าง Next Gen นะครับกับ ดี ทู ก็จะประมาณนั้นนะครับ ความสวยงาม จัดว่าสวยจริงๆครับรูปทรง ก็เหมือนเดิมนะครับหกล้อสองคัน ของเสียโต้งและของป่าจก แพ็กทีมกับทีมเสียต้อม ที่เอามาทดลองงานนี้เลยนะครับ แม่เต็มรวดเร็วทันใจจริงๆครับ สุดยอด ชื่นชอบในความเร็วนะครับเร็วได้ใจเลย สวยนะครับถ้ายืนองค์เอว จัดว่าสวยงามมาก อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ